กินเยอะๆนะจ๊ะพี่ ส่วนนี่มะละกอเป็นของหวานจ้ะมะละกอต้นนี้ทั้งหอมทั้งหวานเลยนะจ๊ะพี่ก้าน
ถือว่าเป็นบุญปากจริงๆเลยที่ได้กินผลไม้ฝีมือพี่น้ำอบเนี่ย
ต้มยำอร่อยไหมจ๊ะพี่ ฉันจำได้นะว่าพี่ก้านชอบกินต้มยำ
เรื่องต้มยำน้ำอบเขาไม่มีใครสู้
เอ้าเหรอ นึกว่าพี่แป้งเป็นคนทำนี่เห็นหั่นข่าสับตะไคร้ตัวเหยียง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 
น้ำมนต์อย่าพูดเวลามีข้าวอยู่ในปาก
พี่ก้าน แล้วพี่ก้านถูกตำรวจจับแบบนี้มันจะกระทบเรื่องงานไหมจ๊ะพี่
ไม่หรอก
ฉันผิดไปแล้วพี่ก้าน ฉันขอโทษนะพี่นะฉันขอโทษนะพี่
น้ำอบ ไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไรนะ มัน ผ่านไปแล้วแหละ น้ำอบก็ไม่ต้องร้องด้วย พวกเราทุกคน จะช่วยกันจับคนร้ายให้ได้ ต่อจากนี้ไป น้ำอบจะปลอดภัย ไม่มีใครมาทำร้ายน้ำอบได้อีก พี่จะดูแลน้ำอบเองนะ
พี่ก้าน ฉันรู้สึกเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยพี่ก้านต้องฉุดฉันขึ้นมาจากนรกนะพี่นะ
พ่อการจ๊ะ นายช่างก้าน
ครับแม่ดอกไม้
แม่อยากจะขอบคุณนายช่าง นายช่างเป็นคนที่มีบุญคุณล้นหัวกับครอบครัวแม่จริงๆ
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
นายช่างเอาชื่อเสียงกิตยศมาแลกเพื่อช่วยน้ำอบ ที่มันไปนั่งในรถประหลัดขจร ชาวบ้านเขาคงคิดไปถึงไหนถึงไหน แต่นายช่างก็ไม่เคยว่ามันเลยสักคำ
คือผมก็ ทำตามหน้าที่ที่ควรทำครับ
ถ้านายช่างโกรธมันทิ้งมันแม่จะไม่ตำหนินายช่างสักคำ แต่นายช่างกลับช่วยเรารักษาศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคนหนึ่งไว้ แม่บอกเลยว่าแม่จะขอทูลหัวทูลเกล้ายกมันใส่พานให้กับนายช่างไม่เรียกสินสอดทองมั่นอะไรเลย แล้วจะยกนาส่วนของแม่ให้กับนายช่าง
โอ้ยแม่ดอกไม้ครับคือผมไม่เอาครับ
ต้องเอาสิ พรุ่งนี้ไปที่ดินกันแม่จะไปโอนโฉนดเป็นชื่อนายช่างเลยตอบแทนความดีของนายช่างค่าโอนค่าภาษีแม่จะจ่ายเอง
แม่ดอกไม้อย่าทำแบบนี้เลยนะครับผมขอร้อง
ไม่แม่จะทำ แม่กลัวนายช่างเปลี่ยนใจ
พระพรหมขีดไว้ไปตามเส้นทางขอพรหมช่วยเปิดทางให้เธอคืนหวน ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ.